อันนี้ปราบเซียนเนาะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า L and R ดีก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งอะนะ But what's the difference between L and R sound? L is it equals to ลอลิง and R is it equal to รอเรือ คล้ายแต่ไม่เหมือน เพราะว่าเซตเสียงภาษาอังกฤษกับเซตเสียงภาษาไทยเทียบกันตรงตัวยาก แต่ว่าพอเข้าใจได้ว่าคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นตัว L เนี่ย ลิ้นมันจะมาแตะอยู่หลังฟันหน้า ถ้าเป็นตัว R นะคะ ลิ้นมันจะหดเข้าไป แล้วก็ปากมันจะอูมกว่า Let's try together. Light, light, low, love. ทุกครั้งลิ้นมันจะเริ่มต้นที่หลังฟัน Right ลิ้นมันจะเริ่มต้นจากหดปากอูม right. Okay, next, long, wrong, collect, correct. ทีนี้คุณมีชีวิตอยู่หรือคุณมาถึงแล้ว Have you alive? อ้าวอ้าวที่ผ่านมาไม่มีชีวิตเหรอ <laughs> นะครับอ่ะ alive กลับมาถึง arrive อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง L กับ R นะคะ